สวัสดีครับพบกับผมนะครับเรย์บอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้มาซื้อนะครับของให้แม่นะครับ ก็มีไก่นะครับ หนึ่งตัวเหล้าหนึ่งขวดคือเขาจะ แก้บนนะครับ ฝนก็ ตกไปปล่อยแต่ผมก็ออกมานะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ แมงกะบี้มาซื้อกาแฟ แมงกะบี้มาไงเนี่ย ก็ที่เซเว่น มีกาแฟนะครับเซเว่นที่รางกระบือนะครับมีรางมีกาแฟ นี่ ของเซเว่นก็จะเป็นของออกาแฟ นี่นะครับทุกคน เอากาแฟนะครับ อ่าผมจอดรถเอาไว้อยู่ตรงข้างนอกนะครับอยู่ตรงหน้าบิ๊กซีนะครับเพราะว่า เมื่อกี้เนี่ยนะครับไปซื้ออ่าของที่หน้าบิ๊กซีมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวกินกาแฟก่อนทุกคน อืม ก็กาแฟดำ เวลาเรากิน กินประจำแล้วเนี่ย มันก็ ไม่รู้สึกขม ความรู้สึกผมนะ เหมือนมันมีความหวานอยู่ในตัวนะครับความหวานที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่หวานแบบน้ำตาลนะมันเป็นแบบ ความรู้สึกอะ เพราะแต่ก่อนอ่ะเคยเคยกินกาแฟที่ใส่น้ำตาลแล้วมันหวานแบบนั้น เราก็จินตนาการไปว่า มันก็น่าจะหวานน้อยกว่านั้น ความรู้สึกนะในความรู้สึก เนี่ยครับความรู้สึกผมก็คิดว่ามันมันหวานนะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรแต่จริงๆมันมันไม่มีน้ำตาลหรอกนะครับ เราก็จินตนาการไปนะครับทุกคน ด้านนอกนะครับทุกคนเป็นไงครับ เซเว่นนะครับที่อยู่ตรงลานกระบือสาขาลานกระบือนะครับ ก็คือข้างหน้าน่ะจะเป็นสถานีตำรวจภูธรลานกระบือนะครับทุกคน อันนี้รถ มอไซค์เขาจอดกันเต็มเลยนะครับ ตรงนู้นนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราก็นั่งพักนะครับกินกาแฟนะครับเราก็ทำคลิปนะครับทุกคนเนาะเราไปตรงไหนนะครับเราก็ทำคลิปของเรา นะครับแล้วก็แก๊กไปนะครับ ผม อยู่ที่บ้านอีกสองวันนะครับ ก็คือวันที่สิบสามสิงหาคมผมไม่ใช่สิบ สิบสามกันยายน ก็จะเดินทางไปที่ อ่าอำเภอโชคชัยนะครับจังหวัดโคราชไปถ่ายน้องนุ่นเนชนกนะครับก็คือเป็นคณะของคุณพ่อสอนรักเพชรวิเชียรนะครับรับเชิญบ้านบารมีพระเอกนุกกฤษดาพระเอกแนทลุงฟ้านะครับนางเอกออยตรีชฎานะครับน้องเติ้ล นะครับ ทีมงานบ้านบารมีนะครับน้องขวัญใจป้อแป้นะครับเล็กและหลายท่าน ก็ไข่ไข่มุกดำก็อยู่อยู่กับสอนรักอยู่แล้วเนาะใช่ไหมเขาเขามารับเชิญอยู่แล้วเนาะ อันนี้แมงกะบี้ก็ซื้อถั่วนะครับทุกคน เนี่ยผมก็จะกินถั่วตัวนี้นะครับ ให้เราดูค่าน้ำตาลนะครับทุกคนนะ นี่นะครับ ค่าน้ำตาลมันมีแค่สามกรัมเองนะครับ อันเนี้ยผมจะกินวันละหนึ่งห่อนะครับทุกคน คือคนเราเนี่ย ร่างกายจะรับน้ำตาลได้ไม่เกินสิบหกกรัมนะครับ จำไว้นะ ร่างกายคนเราจะรับน้ำตาลได้ไม่เกินสิบหกกรัม นะครับ หลายๆอย่างที่เรากินไปเนี่ย เราลองเอาไปบวกกันนะ ว่ามันเกินหรือยัง อันนี้เจอกล้วยเล็บมือนาง น่ากินครับ อ่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินกล้วยเล็บมือนางนะ ว่าจะหาพันธุ์มาปลูกนะ นะครับ ผมชอบสไตล์มันแบบ มันเล็กอะนะครับ มัน มันเล็กแล้วก็ มันกินคล้ายๆกล้วยไข่นะฮะ มันออกมันๆนะครับทุกคน นี่นะครับ ออกมันๆนะ อารมณ์ เหมือนกินกล้วยไข่กับกล้วยหอม แต่ แต่ว่ากลิ่นอ่ะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ของเล็บมือนางนะทุกคนนะ อ่ะ เดี๋ยวแมง แมงกะบี้ก็ว่าจะไป เอ่อ ไปเอากล้วยตานีนะ เอฟ ซี นะ ผมว่าผมอยากกล้วย ปลูกกล้วยตานีนะครับ เพราะว่าผมอยาก ได้ใบมันอะมาทำบายศรี นะครับ คือวิชาบายศรีผม ผมเรียน ผมเรียนมาแต่ว่า ผม ไม่ได้ใช้วิชานี้นานแล้วนะ นะครับ กลัวว่าผมจะลืมนะครับ จริงๆนะ วิชาไหนที่เราเรียนมาแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้มันลืมจริงๆนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะ คือ เซเว่นที่มีกาแฟน่ะ มันก็ไม่ได้มีทุกสาขานะครับ บางสาขาไม่มี ให้เราสังเกต ตรง เอ่อ ประตูทางเข้ามันจะ มันจะมีคำว่า All Seven นะครับ ไม่ใช่ All Seven All Cafe อ่า พูดผิดนะครับ นี่ มันจะมีคำว่า All Cafe นะครับ นี่คือกาแฟของเซเว่นนะครับ ก็มีเหมือนคาเฟ่ทั่วๆไปเลยครับนะ จริงๆอะความฝันผมก็อยากเปิดคาเฟ่เหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างว่าแหละเราก็ไม่ได้มีทุนเนาะ นะครับ อืม ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะ อยากจะตกแต่งร้าน อยากจะเปิดร้านเล็กๆนะครับ แต่ก็เป็นแค่ความฝันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถึงมันจะไม่ได้ทำจริงก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ทำเล่นๆที่บ้านก็ได้นะ เดี๋ยวผม จำลองทำที่บ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองกินกล้วยเล็บมือนางนะครับทุกคน อืม กล้วยเล็บมือนาง นี่นะครับ กินกล้วยกัน เจอ อืม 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 อร่อยนะ ผมชอบนะ นะครับ รสชาติมันกำลังดีนะ มาออกมันมัน มันมันหวาน แต่ไม่ใช่ว่าหวานมากนะ มันออกรสหวานแหละ แต่ก็คือไม่หวานมาก เนี่ยผมก็ได้น้ำตาลจากกล้วยใช่ไหม นะครับ ต่างๆ ข้าว เรากินข้าว เราก็ได้น้ำตาลอยู่แล้วนะ นะครับ อืม แปลกไหมครับ กล้วยเล็กๆ แต่ว่าอร่อย ลองกินกล้วยใหญ่ๆ ไม่ค่อยอร่อยนะครับ เหมือนผมกินกล้วยน้ำว้า ชอบกินลูกเล็กๆนะ พอกินลูกใหญ่ปุ๊บ ลูกเดียวรู้สึกว่ามัน มันรู้สึกอิ่มนะครับ เหมือนกล้วยหอมอ่ะ โห ใครกินกล้วยหอมหมดหวีก็สุดยอดแล้ว แค่ลูกเดียวก็อิ่มแล้วทุกคน กล้วยหอมมันยาวนะครับ ยาวแล้วก็ใหญ่ด้วย อืม อร่อยดีครับทุกคน นะครับ เหลือสี่ลูก เก็บเอาไว้กินที่บ้าน ถั่วไม่กินตรงนี้ครับ กินที่บ้าน เดี๋ยวนี้จะไปทิ้งขยะข้างนอกนะครับ อ่า เซเว่นที่ลานกระบือเขาจะมีที่นั่งให้นะ นะครับ แล้วก็ที่ ที่นั่งที่มีให้เนี่ย จะมีเฉพาะบางสาขาเท่านั้นนะครับ <coughs> วันนี้ไม่มีแดดเลยทุกคน <coughs> ผมซักผ้านะครับ ยังไม่แห้งเลย นะครับ ก็คือแดดมันไม่มีอ่ะ นะครับ อืม จริงๆแก้วอ่ะ แก้วเขาก็สวยนะ นะครับ เรากลับเอาไปใส่น้ำหรือทำอะไรก็ได้นะทุกคนนะ ก็คือเราจะไม่ทิ้งนะครับตรงนี้ ใส่ในถุงเอาไว้ เดี๋ยวเราจะเอากล้วยนะครับไปทิ้ง กล้วยไปทิ้ง ทิ้งขยะนะครับ บรรยากาศนะครับครึ้มๆนะฮะทุกคน นี่ก็เอาเทน่าออกมาไล่ควันนะครับ เมื่อกี้เข้าไปซื้อของที่บิ๊กซีมานะครับ เนี่ยนะไก่นะครับ อันนี้เหล้านะครับ อันนี้ของแก้บนนะ นี่ ปลากระป๋องก็ซื้อไปให้แม่ทำกับข้าวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแขวนของอะเนาะ นะครับ อ่า ไปครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่บ้านนะครับ โชคดีนะครับที่ขี่ขี่รถมาเนี่ยนะครับ ไม่เจอแบบว่าฝนตกเยอะนะครับ โอเค เนี่ยครับฝนก็ยังไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันนะครับ ครับ ก่อนกลับนะครับ แมงกะบี้ก็เห็นป้ายนะครับ ก็กำแพงเพชรนะครับ ก็จะมีงานประจำปีแล้วนะครับ เป็นประเพณีสารทไทยกล้วยไข่เมืองกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งงานก็จะเริ่มวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับทุกคน งานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ ของดีเมืองกำแพงนะครับ ก็ คนที่อยู่กำแพงเพชรเนาะนะครับ ก็ขอเชิญมาเที่ยวงาน ประเพณีสารทไทยกล้วยไข่นะ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ พบกับแอนอรดีนะครับทุกคน นะครับ นี่แอนอรดีขวัญใจหมอลำนะครับ บอยเกินร้อยนะครับ ใจเกินร้อยนะครับ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ Only Monday ใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จักนะ อันนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด โอมสลัน นะครับ ก็ไม่รู้จักเช่นเดียวกัน วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ น้องเนทกาแฟนะครับผม อันนี้เรารู้จัก นะครับ น้องเนทหน้าตาสวยแล้วก็เสียงดีนะครับ ยี่สิบ เก้า กันยายน แก๊งเซียนหลังนะครับ อันนี้เรารู้จักอยู่แล้วเนาะ เพราะว่า เขาก็คือหนึ่งในนักแสดงนะครับของไทยบ้าน เดอะซีรีส์นะครับ สามสิบ ไทม์ไทยนะครับโอ้โหคนนี้ดังครับผม โอ้โดยโดยเฉพาะท่าเต้นเนาะนะครับ นะเพลงที่มีท่าเต้นอ่ะเป็นเอกลักษณ์ของไทม์ไทยเนาะ นะครับผม ต่อไปนะครับวันที่หนึ่งตุลาคม อันนี้อ่านว่ายังไงนะหนึ่งหนึ่งไมล์ใช่ไหม แล้วก็อ่านว่าฟิกฟิกหรือฟิปนี่แหละนะครับ อันนี้เป็นแนวฮิปฮอปเนาะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะ โอ้โหคนนี้หน้าตา นะครับ ไม่รู้จักไม่ได้ครับสองตุลาคมนะครับลำไยไหทองคำนะครับ โอ้แน่นอน นะฮะลำไยไหทองคำนี่เขาดังครับ อ่าคนนี้ไม่รู้จักไม่ได้นะนะครับ ต่อไปครับวันที่สามตุลาคมนะครับ อันนี้ งงครับไม่รู้จักครับตามนี้นะครับผมไม่รู้จักนะฮะ วันที่สี่นะครับตุลาคมยังโอมนะครับอ่ายังโอมก็ดังในอ่าแนวฮิปฮอปนะครับยังโอมนะนะเพลงเขาดังเยอะนะครับ ต่อไปครับมาสุดท้าย วันที่ห้านะครับทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยนะครับเปเปอร์แพนนะครับ อ่าจีนี่เรคคอร์ดนะครับอันนี้อยู่เป็นนักร้องวงล็อกนะครับ อันนี้ดังครับสองหนุ่มนะครับ ไฮ แล้วก็เซนใช่ไหม นะครับอยู่เอ่อจีนี่เรคคอร์ดนะครับทุกคน ก็ทั้งหมดที่ผม อ่านรายชื่อก็คือศิลปินนักร้องที่มาในงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่เมืองกำแพงนั่นเองนะครับทุกคน โอเคครับ ใครว่างวันไหนตรงวันไหนก็ไปเที่ยวกันได้นะครับที่กำแพงเพชรนะครับผม ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็ซื้อ เปียกนะครับมาให้มอมด้วยโอ้เร็ว อันแน่นะครับโอ้เจ้ามอมนี่คือเหมือน เร็วจังเลยนะ รู้ได้ไงยังไม่ทันได้เรียกเลยนะครับ อันแน่ อันแน่ เร็วเร็วตื่นเต้นดีใจ นะครับเจ้ามอมมันก็ดีใจแหละนะครับ นะ เดี๋ยวแกะให้โอเค อ่ะเจ้ามอม เดี๋ยวใจเย็น ชอบให้ป้อนจากปากนะครับ อืม อย่าเพิ่งงับสิ อืม อืมเดี๋ยว อืม อืม หมดแล้วครับ เราจะทิ้งในถุงทางทุทิ้ง ในถุงดำนะครับแล้วก็ เอาไปเผานะครับทุกคนขยะ อืม เดี๋ยวกินยากเลย อืม อืม มอมชอบกินเปียกนะครับก็ขอบคุณ นะครับ เอฟ ซี นะครับที่โอนเงินมาให้ นะครับซื้ออาหารเปียกให้เจ้ามอมนะ คือผมไปซื้อเนี่ย มันมันจะซื้อทีเดียวสิบซองไม่ได้ ไปทีไรนะครับเหลือซองนึง บางทีก็หมด แต่วันเนี้ยได้ได้มาสองซองนะครับเจ้ามอมยังโชคดีที่ว่าเออ วันเนี้ยเจ้ามอมได้กิน อาหารเปียกนะครับอ่า ก็เดี๋ยวอีกซองหนึ่งก็ไว้กินพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปซื้อมาใหม่นะครับพรุ่งนี้จะเจอไหม พรุ่งนี้ถ้ามีก็ซื้อถ้าไม่มีก็คือไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าไอเนี่ยขายดีนะนะครับขายดีหมดแล้ว เอาเอา อะไรมันหมดแล้ว อืม อืมอ้าว อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไอ้นี่ มันมีนม อ่ะเดี๋ยวจะให้ นมเจ้ามอมนะครับ ตอนนี้ผมเอานมจืดมาให้นะครับ กินเปล่า อืม เอา เร็ว เร็วนมจืด กินเร็ว เร็ว เร็ว โอเคนะครับนึกว่าไม่กินนะครับกินนะครับ ก็เอานมให้เจ้ามอมนะทุกคนนะ ฝนก็ตกไปปรอยนะครับ เมื่อกี้เอามีดปาดกล่องนมนะครับเพราะว่ามันเปิดไม่ได้นะ เพราะนมมันมีหลอดแต่นี่คือเราจะเท นะครับ เจ้ามอมก็ได้กินทั้งอาหารเปียกและกินนมนะครับ ครับเจ้ามอมก็ได้กินนมนะครับทุกคน วันนี้กินสองอย่างนะครับอาหารเปียกด้วยนะครับแล้วก็นมด้วยนะครับทุกคน ก็อยู่กับเจ้ามอมนะครับอีกสองวันนะครับผมพรุ่งนี้แล้วก็วันลืน ส่วนวันที่สิบสามแมงกะบี้ต้องไปถ่ายลิเก นะครับ ยาวๆเลยนะสิบ สิบสี่แล้วก็สิบหกนะครับ แล้วหลังจากนั้น กลับมาบ้านอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปอีกทีหนึ่งตอน ปลายเดือนนะครับทุกคน ตอนนี้แมงกะบี้ก็ได้ให้นะครับอาหารเจ้ามอมแล้วเนาะนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ